ชื่อปันปันค่ะ
เออปันปันเมายัง
ยังไม่มาค่ะปกติมาก เจ็บ
เจ็บ
นิวค่ะ ชื่อแนน
น้องเนยค่ะ
ทำไมน้องเนยต้องแบบน้องเนย
น่ารักค่ะ
แนนค่ะ ชื่อแนนค่ะชื่อบีค่ะ
แนนปะเนี่ย แนนแนนบีบีแนนแนนแนนบีแนน ทำไมถึงยังโสดอยู่
พ่อดุ
พ่อดู
สูงค่ะ ขาวค่ะ ตีค่ะ
มีแบบสายเปย์มาจีบไหม
อยากเจอเลยเงี้ย
ได้โปรดสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนการทำคลิป ขอบคุณครับ
คำถามเราคำถามนี้เราเราจะถามเกี่ยวกับ
ชิดไป ชิดไป
เออผมชอบกวนตีนดิสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
นิวค่ะ ชื่อแนน
น้องเนยค่ะ
ทำไมน้องเนยต้องแบบน้องเนย
น่ารักค่ะ
ทั้งสามคนยังโสดอยู่ป่ะครับ เอาตอบเอาตอบเล่นๆก็ได้ เอ
โสด
อ
โสดดิเพราะไม่ได้แต่งงานวะ โสดค่ะ
มีสเปคผู้ชายยังไงยังไงบ้าง
อืม
คนแรกก่อนเลย
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่เลยนะฮะ
ตัวใหญ่ๆขาวอะไรเงี้ย
อันอื่นใหญ่ด้วยไหม
เออ ใหญ่หมดเลย
นะครับอ่ะ
ยาว
น้องเนยชอบผู้ชายยังไงคะลูก
ชอบของนอกค่ะ
ของนอกนี่แบบว่าประเทศเพื่อนบ้านหรืออะไร
ไม่ใช่ค่ะ ไกลเลยอ่ะไกลเลย
ไกลกว่านั้นนิโก อันนั้นทั้งดำทั้งใหญ่เลยนะอันนั้นนะ
ชอบค่ะชอบ
ครั้งแรกที่แบบว่าเราเสียสาวให้ใครบางคนถามความรู้สึกเลยตอนนั้นรู้สึกยังไง
อืมตื่นเต้น
ตื่นเต้นนอกเหนือจากตื่นเต้นมีอะไรอีกไหม
ฉีก
ฉีกเอ้ยอะไรฉีก อะไร
เสื้อผ้า
อ๋ออ่ะฉีกเสื้อผ้าเอานี่ดีกว่าผมอยากรู้คำตอบของคนนี้มากเลย
คนแรกก็คนไทย
ความรู้สึกตอนนั้น
อ๋อความรู้สึกอืมคนไทย
อ๋อคนแรกก็คน
พื้นฐานเลย
เออฮะ แล้วแล้วแล้วความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงครับ
ร้อนๆค่ะ ร้อนๆ
ขนาดไม่ใส่อะไรแล้วยังร้อนเลยเหรอฮะ
ร้อนร้อนด้วยตัวเอง
แล้วอะไรทำให้เราเปลี่ยนความคิดว่าแบบเฮ้ยเราชอบแบบไซส์ประเทศเพื่อนบ้านต่างชาติ
ไม่ได้ความคิดเป็น มันเบื่อ
อ๋อ
มันไม่มีอะไรน่าค้นหาแล้วอ่ะ
อ๋อมีแล้วโอ้ยไม่มีแล้วค้นหาแล้วฮะอ่ะถามเลยครั้งแรกของเรารู้สึกเจ็บไหม
เจ็บสิ เหมือนปีศาจมาลงในดงยูนิคอร์นนะ
ครั้งแรกเลยเจ็บป่ะเนย
อ้าวเจ็บสิ
เจ็บนะครับ
ใช่
เจ็บจังๆ
เจ็บจัง จังโอเคขอบคุณทั้งสามคนมากวันนี้มาเที่ยวกับใครกันบ้างครับ
วันนี้วันเกิด
อ๋อวันเกิดเหรอครับปีนี้ก็ขอให้ มีความสุขมากๆนะครับขอให้คุณพระศรีพระรัตนตรัยดูแลคุ้มครองครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับกลับไปบ้านอย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อแนท
สองคนยังโสดอยู่ป่ะครับ
โสดค่ะ
โสดอยู่
โสดค่ะ
มีหนุ่มมาจีบไหมมาเที่ยวแบบเนี้ย
ก็มีบ้าง
ก็พอมี
ส่วนมากเวลาผู้ชายเข้าหาเราเนี่ยเข้าหาประมาณไหนครับ
ก็ชนแก้วก่อนเลย
ชนแก้วก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นชนอะไร
ก็ขอเฟซขอเฟซขอไลน์อะไรประมาณนั้น
อ๋อ มีแบบสายเปย์มาจีบไหม
อยากเจอเลยเงี้ย
มาร้านนี้บ่อยไหม
ครั้งแรก
อ้าว
เคยมาแล้วมันเต็มเอาอย่างนี้ดี
อ๋อ
ใช่ร้านนี้คนเยอะมากต้องจองโต๊ะ
กว่าเพราะ คนเยอะ
หนุ่มๆในสเปคเป็นคนแบบไหน
เช่าชายตัวขาว ใช่แพ้ความสาวหัวเกรียนๆด้วยนะ
อ่าฮะ ต้องห่วงเกียนด้วยเหรอ
ไม่ขาวไม่ดำแล้วก็
อย่างพี่เขาได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ได้ด้วยไม่ไม่ต้อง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 เดี๋ยวบ้านแตก นิสัยนิสัยเป็นไง
เอาคนสุขุมชอบสุขุม
คือไม่ว่าเราจะด่าอะไรก็สุขุม มึงไปเที่ยวใครมาเมื่อคืนนิ่งอย่างเดียว ครั้งแรกของเราเรารู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็เจ็บอะค่ะ
เจ็บแล้วคือคนนั้นเนี่ยตอนนี้ยังคบกันอยู่ไหม
จำหน้าเขาไม่ได้แล้วพี่
โอ้ ย
ก็ต้องเสียวๆอยู่แล้วแหละ
แล้วนอกจากเสียวมีอะไรบ้างครับ
คงจะฟินอะ
คงจะฟิน
ครั้งแรกอะนะ
เออครั้งแรกมันก็ต้อง
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อน้ำหอม
ชื่อเบเบ้ค่ะ
ยังโสดอยู่ป่ะครับ
โสดค่ะ
ไม่โสดค่ะ
ไม่เหตุผลทำไมถึงยังโสดอยู่
พ่อดุ
พอดูยังจำแฟนคนแรกของคุณได้ไหม
จำได้ค่ะ
จำจะจำได้ไหม
ได้จำได้
จำได้แล้วแบบว่าจำได้ไหมว่าใครเป็นคนแรกที่แบบว่าเราเสีย ตัวให้เขา จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
จำได้
จำได้
ตอนนี้เขาคนนั้นอยู่ไหนแล้ว
แต่งงานมีลูกไปแล้วค่ะ
เอ้าแล้วเราอ่ะ
เรายังไม่แต่ง
<laughs> ยังไม่แต่งอ่ะแล้วคนนั้นคนนั้นยังอยู่ไหม
ก็ก็แบบเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าใช่แต่ว่ากว่าจะเป็นเพื่อนกันได้ก็สี่ปีอะ
เอ้ยจริงเหรอเป็นเพื่อนกันได้ด้วยเหรอ ถามเลยสาวๆมีคนบอกว่าครั้งแรกของผู้หญิงเนี่ยส่วนมากจะเจ็บอันนี้เรื่องจริงไหม
จริง
จริงเหรอจริงเหรอมันมันเหมือนแบบมันมีความรู้สึกเหมือนอะไรประมาณไหน
จริง จริงค่ะ
เจ็บมากอ่ะ
เจ็บแบบเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เพราะว่าเหมือน จริงเหรอ แล้วหลังจากความเจ็บนั้นมันมีความรู้สึกอะไรต่อไหม
หลังหลังจากนั้นมันก็แบบว่าไม่ได้ทรมานขนาดนั้นแล้วอะ
ไม่ทรมานขนาดนั้นแล้ว
ใช่ใช่
แต่ช่วงครั้งแรกนี่คือมันทรมานมาก
ใช่ใช่ใช่
มันทรมานมากเรายังจำหน้าเขาได้เลยถึงทุกวันนี้
จำได้อะ
จำได้แต่เขาแต่ง
แรกๆมันก็ไม่มีใครลืมหรอกว่าพี่
อ่าโอเคโอเคสวัสดีครับสามสาวครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนค่ะ
แนนปะเนี่ย
ชื่อบีค่ะ
แนนแนนบีบีแนนแนนแนนบีแนน แนนบีแนนทั้งสามคนโสดนะครับ
โสดค่ะ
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 อะไรทำให้โสดได้ถึงขนาดนี้
ไม่รู้ว่าโดนเทตลอดเลยอ่ะ
โดนชีวิตเราน่าสงสารมาก
ก็เหมือนกันนะคะคบกันอยู่แล้วก็ไปคบกับคนอื่นแอบคุยกันเงี้ยประจำโดน
จริงเหรอ
โอ้ยต้องรอโอ้ยพี่อย่าอย่าอย่าจี้อย่าจี้
อย่างงี้ประจำ จริง
เพราะว่าอาชีพมั้ง
จี้จุดจี้จุด
อาถามนิดนึงสาวโสดทั้งสามคนหนุ่มๆในสเปคของเราเป็นคนยังไง
ซื่อสัตย์พอ
ก็เหมือนกันนะคะใครก็อยากได้ความเชื่อใจ
ขอให้ซื่อสัตย์แล้วก็รักเราคนเดียวก็พอเพราะว่าเราทำอาชีพนี้ด้วยก็ไม่มีเวลาให้แฟนแล้วก็คงแบบเราเหนื่อยจากงานแล้วเราก็ไม่อยากเหนื่อยจากแฟน
สาเหตุที่เลิกกันเนี่ยคิดว่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาทำการบ้านอันนี้ส่วนมีส่วนไหมฮะอันนี้มีส่วนไหม
ก็
มีส่วน
ไม่มีนะคะปกติถ้ามีเวลาก็ทำค่ะ
ไม่มี เอออ่าอ่าอ่าคุณมีประสบการณ์ครั้งแรกเนี่ยเรายังจำความรู้สึกนั้นได้ไหมเจ็บไหม เฮ้ยหันหน้าไปไหนกันหมดเนี่ยไปเข้าไปกันหมดเลยนะครับ
มันเจ็บค่ะ มันเจ็บ ใช่
เจ็บ
ไม่เคยอ่ะพี่
เออ เมียนอกเมียนอกจากเจ็บอีกไหมฮะ
มันก็ต้องเสียวด้วยเจ็บแล้วก็เสียวพอเสียวแล้วก็โอเคมีความสุขเอะ
เออ เออ เอา สรุปว่าสรุปว่ามันดีหรือไม่ดีครั้งแรกเนี่ย
ดีค่ะ
ก็ดีก็ดี
แต่ไม่ดีตรงที่เราให้ผิดคนไง
ใช
อ๋อ
อืม่
อ่ามาเที่ยวร้านนี้กันบ่อยไหมครับ
มาครั้งแรกเนี่ย
มาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
ครั้งแรก เพราะว่าร้านเต็มเต็มไวมากเลยอะ
สาเหตุสาเหตุทำไมถึงเลือกมาร้านนี้
อยากลอง
อยากลองลองร้านหรือลองอะไร
ลองร้านลองร้าน
ลองร้านค่ะ
สวัสดีทั้งคู่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อแอนค่ะ นุ้ยค่ะ
ทั้งสองคนยังโสดอยู่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่าไม่แล้ว
โสดค่ะ โสด
ยังโสดอยู่นะฮะหนุ่มๆในสเปคเราเป็นคนยังไง
สูงค่ะ ขาวค่ะ ตี๋ค่ะ ไม่มีสเปค
ไม่มีสเปคเลยเหรอแล้วมันต้องมีอะไรสักนิดนึงไหม
มี
นอกจากสเปค
รอยยิ้มรอยยิ้ม
อ๋อมีรอยยิ้มยังจำความรู้สึกครั้งแรกของเราได้ไหมแบบว่าเรามีอะไรกับว่ากับแฟนเราครั้งแรก
จำได้ไหมไม่ได้
ผมผมผมยังจำได้เลยว่าแบบในป่ากล้วยของผม ไปหากล้วยแล้วแบบบังเอิญว่าจำได้ไหมความรู้สึกครั้งแรกของเรา
ไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้แล้วเหรอมันเลือนลางขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ปล่อยเลยไม่จ
ไม่จำโอเคจำได้ไหมจำหน้าเขาคนนั้นได้จำไม่ได้แล้ว
จำได้แค่ความรู้สึกทำไมเช้าเร็วจัง
เออมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ครั้งแรกที่เรานอนจับมือกัน
เออไปนู่นเลย
ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วขนาด
อ๋อเหรอแต่ว่าเมื่อกี้เราตอบมามันไม่ใช่จับมือเลยนะโอเคขอบคุณทั้งคู่มากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อปูค่ะ
ชมพู่ค่ะ
ทั้งสองคนยังโสดอยู่ไหมครับ
โสดค่ะโสดค่ะ
เอ้ยโสด เอาทำไมต้องแบบโสดแล้วก้มหน้าด้วยแสดงว่าโสดไม่จริงโสดกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบ
ห้าสิบ
เออสี่สิบก็พอมั้ง
ประสบการณ์ครั้งแรกตอนนั้นรู้สึกยังไงช่วยอธิบายให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยครับ
เจ็บ
เจ็บคำเดียวเลย
เจ็บแล้วใช่ปะมันก็ต้องมีแสบด้วย
อ่ะเจ็บและแสบแล้วมีอะไรมากกว่านั้นอีกไหม
อะไรอ่ะ
ครั้งแรกเนาะมันก็ไม่มีอะไรมีแต่เจ็บอย่างเดียวแหละ
อ๋อตอนนี้เจ็บอยู่ไหมตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้ว มันมีหลวมอะไรอย่างเนี้ย
ตอนนี้ โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองสาวมากๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อวันปันค่ะ
เออปันปันเมายัง
ยังไม่มาค่ะปกติมาก
นัดค่ะ
สองคนยังโสดอยู่ป่ะครับ
โสด
เอาดีเอาดี
<laughs> ไม่โสด
ไม่โสด
โสดอยู่แล้วค่ะ
โสดมานานยังโสดมานานยัง
ปีกว่าแล้วอ่ะ
ปีกว่าแล้วเหรอถามสเปคทั้งสองคนนิดนึง
ตีตีขาวขาว
ตีตีเลยขาวๆสูงสูงแล้วคนที่คบอยู่นี่ใช่ไหม
สูงสูง ไม่เลย
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลย
ตรงข้ามโดยสิ้นเชิง
ตรงข้ามทุกอย่าง
แต่เราชอบอะไรเขา
เอาใจใส่อ่ะ จีบมาปีหนึ่งนะ
จีบเราอะนะเราไปจีบเขาหรือเขามาจีบเรา
ใช่ เขามาจีบเราปีกว่าเกือบปีครึ่งโอ้ก็ธรรมดาป่ะพี่
โหเราสวยมากเลยนะ <laughs> มีไหมมีแบบมาตามจีบแบบแบบเพื่อนเราไหมเป็นปีอย่างเงี้ย
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอสเปคเราเป็นคนยังไง
เตี้ยๆตัวตัวเท่าๆกันขาวๆตี๋ๆก็แบบกอดคอได้อย่างเงี้ยกอดคอได้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงชอบแฟนแบบตัวเท่ากัน อ๋อ เวลามาเที่ยวอย่างงี้มีหนุ่มมาจีบเราไหม
ก็มีบ้าง
มีหนุ่มมาจีบส่วนมากเราเขามาจีบเราประมาณไหน
ก็ขอไลน์เต้นๆสียังไงอ่ะ
ขอไลน์มีมาสีเราไหม มีมาสีแบบสีเงี้ยสีสีมามาเต้นสีเงี้ยมีไหม
เออสีอย่างงี้หนูเดินหนีอ่ะ
เอ้ยจริงเหรอจำแฟนคนแรกของเราได้ไหม
โหช็อกจำได้จำได้
จำได้ไหมจำได้ไหมอ่ะจำได้ไหม
<laughs> จำได้
จำได้ไหม แล้วจำแฟนคนที่เรามีอะไรมีอะไรกับเราอะครั้งแรกได้ได้ไหม
เอ้ยไม่มีไม่เคยมีเลยยัง
ไม่เคยมีเลยเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอ
จริง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้ก็ไม่เคยมีเหมือนกันสาบาน
โอ๊ยตายแล้ว
สาบานจริง
จริงเหรอ
คือมันเป็นคติที่ว่าแบบแต่งงานกันแล้วค่อยดีกว่า
จริงอันนี้เรื่องจริง
สาธุ
ติดต่อเราคลิกลิงค์ใต้คลิป